สอนแนะนำการเล่นนั่นเองคือมันกด skill ไม่ได้ กด กดบนแล้วเป็นอย่างเงี้ย ถ้าไม่ตาย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันจะมีการ combo แต่คือกด กด combo ธรรมดาเรากดไม่ได้นะ เนี่ยกด skill ธรรมดาเรากดไม่ได้เลยครับ แล้วก็มีตรงข้างๆเนี่ยตรงเห็นไหมครับ มีสองถ้าไม่ตาย แต่มันมีถ้าไม่ตายอีกนะ มันเป็นการโจมตีเก็บชาร์จเพื่อใช้ถ้าไม่ตายนะครับ ถ้าธรรมดาปกตินั่นแหละ หนึ่งสองสามปึ๊บมีชาร์จเห็นไหมจะมีชาร์จหนึ่งเห็นไหมชาร์จดาบเขียว เห็นไหมครับ มันจะตีอยู่สองรอบ หนึ่งสอง รอขึ้นชาร์จปุ๊บฟันหนึ่งทีแล้ว เห็นไหม ตรงนี้จะลดเห็นไหมเห็น stamina ลดไหมครับ หนึ่งสองสามสี่ปุ๊บเก็บชาร์จแล้วฟันหนึ่งที เดี๋ยวนะเก็บชาร์จเก็บชาร์จฟันหนึ่งที ไม่ติด ปึ๊บ เห็นไหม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  นี่ครับนี่การฟันหนึ่งทีนะมันต้องคือเราต้องกดค้างครับกดไอ้ตรงถ้าไม่ตายค้างไว้พอเราเก็บชาร์จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะมีอีกท่าหนึ่ง นี่นี่ท่าที่สองครับเริ่มมีท่าที่สาม ก็มีประมาณนี้ครับเพราะมันจะฟันอยู่สามที มันจะเก็บชาร์จแล้วก็ฟันอยู่สามทีแล้วแต่ละทีมันจะถ้าไม่ตายจะแตกต่างกัน แต่คือถ้าไม่ตายที่มีต้องเก็บชาร์จสามนั่นมันคือมันเป็นท่า basic อยู่แล้วไง อันนี้ผมแค่มาแนะนำนะแค่มาแนะนำการเล่นแล้วก็บอกเฉยๆว่าทำไมกดทำไมตายไม่ค่อยติดหรืออะไรไม่ค่อยมี ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีพวกขิงผมอีกว่ารู้แล้วรู้นานแล้วอะไรอย่างงี้นี่แค่มาบอกคนที่ไม่รู้นะ